Run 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 นี่ไง run run นี่ไง run นี่ไงไปแล้วไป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  เมียว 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 เมียวเมียวเมียว ดูให้จบคลิปนะ Hayo วันนี้ทีวา ลองมาเล่นดูก่อน อ่า กด E pick up ก็คือหยิบไฟฉายขึ้นมา อืม อืม แบตเตอรี่สีเขียวๆนี่คือแบบ อุ๊ย <laughs> ตกใจ <laughs> เอาเอากดรัวเลย ไปไปไป ไฟชงไฟฉายอะไร มาเถอะ เอาไฟฉายฟาดผีได้ไหมเนี่ย มันคือผีหรือตัวอะไรก็ยังไม่รู้นะ แล้วกดวิ่งไม่ได้ด้วยเกมอะไรเนี่ย เสียงตายน่าดู เออ อืมอืม เอ โอเค ส่องไฟฉายแล้วก็ ถ่ายรูปเอาไว้ อืม กด อ่ะ กด E สำหรับ พี เอ็น เพนสุดๆเลย เพน <laughs> เพนมากๆ อันนี้ เพน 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 เพนเข้าไปเลย เพน มา มาเลย มา แต่เพนกับเพนก็มา เออ ยังไม่ครบ มีรูปนึง อืม มา มาเลย จะเพนไหนก็เพน ขอเพนก่อนแล้วกัน ตอนนี้ก็เพนอยู่ run away run จากอะไรล่ะ run จากไหน มีอะไรให้ run มีอะไรให้ run run เอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง run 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 อุ้ย run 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 นี่ไง run run นี่ไง run นี่ไงไปแล้วไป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  ไปเอาละทางตันทางตันอืมโอ้ไหน อืม เกมอะไรวะเนี่ย อ่ะ
今閉じ込めてた
เกมแค่ prologue เกมใช่ไหม คือเกมเนี้ย ก็ไม่เคยดูอะไรที่ไหนมาก่อนเลยนะเนี่ย แล้วก็ มีตัวเหลืองๆวิ่งไล่ ก็นะ ไปแล้ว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 ไปก่อนไปก่อนไปก่อนวิ่ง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  ขอตัวขอตัวก่อนละค่ะไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อย่าวิ่งตามหนูสิอย่าวิ่งตามหนูไปก่อนแล้วไปก่อนแล้วปิดไฟปิดไฟ stealth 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 นั่นไง ก็จริงๆภาพที่สองนะ ภาพที่สองนะอย่าเพิ่งมาตามหนูนะ โอเคไปเรื่อยๆเรา เราจะไม่กลัวต่อสิ่งใด นี่ห้องเกิดเรา ห้องเกิดเรามีอะไรไหมมีมีภาพอยู่นี่ ถ่ายไว้ ภาพที่สามจ้าไปเลยจ้า ภาพที่สาม นี่ภาพที่สี่ ถ่ายสิเอายิงสิ อ่าโอเคเหลืออีกสี่ภาพ สี่ภาพมันต้องมาแน่ๆ แอบก่อนได้ไหม แอบก่อนได้ไหม โอ้โหวิ่งหนีมาแล้ววิ่งหนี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  วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีพี่อย่าไล่หนูพี่ไม่เอาไม่เอาไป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  วิ่งก็วิ่งไม่ได้เกมอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ย โอ้ย อ่ะ ภาพที่ห้านะ ภาพที่ห้า ห้าแล้วห้าภาพแล้วขาดอีกสามภาพเอง อยู่ไหนไม่รู้อ่ะ ไม่เอานะมีล็อกเกอร์ก็หลบล็อกเกอร์ไม่ได้เหรอ ขอหลบล็อกเกอร์หน่อยก็ไม่ได้เหรอ นี่นี่นี่เดี๋ยวนะ อ่า อะไร อ่าอ่าไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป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  ขอตัวก่อนพี่ขอตัวก่อนอย่าเพิ่งวิ่งไปหนูอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าไล่อย่าเพิ่งไล่เหลืองหนูอย่าเพิ่งไล่เหลืองหนูไป โอ้โห โอ้ อีกภาพเดียว อีกภาพเดียวเอาเดียวเอาเดียว เย้ จบแล้ว จบไว้ไว เกมอะไรเนี่ย อ่ะ ขอโทษนะหนูจบแล้ว โอ้โหพี่ร้องไห้เลย ขอโทษค่ะ อย่าเสียใจไปเลยนะ ไม่เสียใจแล้วเต้น <laughs> เต้นใหญ่เลย จบเอ้า เปลี่ยนด่าน มีด่านต่อไปเหรอ ด่านนี้น่าจะน่ากลัวน่าดู เป็นสีแดงหมดเลย เป็นสีแดงหมดเลย ทำไมต้องมีด่านต่อตรงนี้ด้วยไม่เข้าใจ ขอเล่นด่านเดียวจบไม่ได้เหรอเฮ้ย เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร โอ้ อะไรเนี่ยเพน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 แน่นอนเพนแน่นอน เราลองว่าเพนแน่นอนโอ้โหมีหลายตัวมีหลายหัวด้วย ไม่ได้มีหลายตัวมีหลายหัวมีหลายหัวเลยหลายหัวเลย จะจบแล้วง่ายๆมันไม่จบง่ายๆอย่างนั้นน่ะสิ ใช่ไหมล่ะไม่ให้น้องจบง่ายๆอย่างนั้นใช่ไหมล่ะ พี่เหลืองพี่เหลือง นะพี่เหลืองนะ อ่าหนึ่ง ภาพเดียวภาพเดียวภาพเดียว ภาพเดียวภาพเดียว ด่านน่ากลัวมาก ปิดไฟปิดเปิดไฟตลอดเวลา ปิดเปิดไฟตลอดเวลา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่งได้ไหมวิ่งไหนของวิ่งได้ไหมวิ่งไหมวิ่งไหมวิ่ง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  อ่า ตันทางตันนะ โอ้ย โอ้โห อีกภาพเดียวอะอยู่ไหนอะ ภาพเดียวก็เอาดักตรงนู้นอีกพี่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว น้องขอนะ ขอแล้วไปแล้ว อะไรอะ ยังไม่จบเหรอสี่ภาพแล้วทำไงอะ สี่ภาพครบแล้วอะที่ไหนต่ออะ เอาแล้วครบภาพสี่ภาพแล้วไปไหนต่ออะ โอ้ โอ้ไม่ไหวแล้ว โอ้ ครบสี่ภาพแล้วก็ ไปไหนต่อก็ไม่รู้ อืมอืม ชอบหลอกกันจริงๆเลย อย่าหลอกได้ไหม stealth stealth ต้อง stealth เปลี่ยนจุดด้วยนะไม่ได้อยู่จุดเดิมด้วย โอ้โหไปแล้วไปแล้วจ้าขอบคุณขอโทษจ้าไปแล้ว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 อย่าไล่กันอย่างนี้ไม่เอาวิ่ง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 ปิดไฟด้วยอ่ะ โอ้ไปแล้วไปแล้วอ้าวเงียบเลย เล่นแบบ วิ่งมั่ว ไป ไปแล้วนะไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะอ้าว ไปแล้วนะไปแล้วนะอีกลูกนึงนะอีกลูกนึงอยู่ในห้องนี้อ่า แล้วไปไหนต่อเนี่ยแหละประเด็นอะ ซับ ดับเบิลยู เอ พี เอ็น มันมีป้ายบอกอยู่แล้วว่าให้ทำอะไรได้ อ๋อ อาจจะต้องส่งไฟใส่นะรู้สึก ใช่ไหมอะ แล้วพี่ไปไหนแล้วเนี่ยพี่อยู่ไหนหาพี่เหลืองไม่เจอเนี่ยพี่เหลืองหายไปไหนแล้วอะ พอเราเจอพี่พี่ก็ไม่มาให้เจอ มาสิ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  มาสิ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 มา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  มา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  ว่าไงต่อส่งไปโอ้ส่งไฟใส่แล้วก็ยังไม่เข้าอะไร อ้าว <laughs> อยู่นี่ก็ผ่านผ่านหรือเปล่าเนี่ยนี่คือการผ่านหรือเปล่าเนี่ย พี่ขอผ่านเถอะผ่านได้ไหมอะ ขอผ่านเถอะได้ไหม ระเบิดแล้วก็ อืมพี่ระเบิดเย้ชนะแล้วเปล่า อ๋อมีลูกบอลให้เล่นด้วยอ้าวลูกบอล
P N
เตะเตะเตะ
P N P N. When I get lonely and can't stop crying,
พี เอ็น พี เอ็ น พีเอ็น อ้าวจบแล้วอ้าว
please hold me gently and comfort me.
เตะบอลเล่นเตะบอล เล่น อืมอืม
Ah, that's all I want.
โอ้โอ้ เตะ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 แล้วไปไหนต่อ ไปไหนต่อหรือว่าแค่นี้เลย เตะบอลเล่นแล้วเตะบอลเล่นเลย เตะ
Staying alone at my bedroom, just looking at my phone for a while.
เตะ อืม อื ม เล่นเกมอะไรอยู่วะเนี่
It never take back any coloration.
ย พี่เหลือง
My heart's to be in black and white.
ตั้งชื่อให้เกมว่าเป็นเกมพี่เหลือง
I wouldn't need anyone, nothing.
ไป เตะเตะ
If you were by my side all night long,
เตะเตะ เตะเลยเตะเลย
in the silence I'm feeling night sky.
อืม
Without you thinking, nobody calls me.
เตะเตะ เตะ เตะ
Feeling tears
เตะไปเลยเตะเลย
unconsciously.
อ่ามีไวเฟนอยู่นะ อ่านว่าอะไรไม่รู้
I cannot see no
Thanks for playing อ๋อขอบคุณค่ะ
beautiful star.
ขอบคุณนะแล้วไงต่อ ถึงช่วงแนะนำตัว ก่อนอื่นเลยต้องขอแนะนำตัวก่อนนะ เราชื่อ Shinohana ume ค่ะ อูเมะเป็นเกมเมอร์นะคะ ไม่ใช่ไอดอลนะ สิ่งที่เราชอบทำนั่นก็คือการเล่นเกมค่ะ บุคลิกภาพของอูเมะเนี่ย อูเมะเป็นคนที่มีนิสัยชอบแกล้งคน ชอบหยอกล้อคน แล้วก็เป็นคนที่ชอบต่อยเตะ แล้วก็ถ้าสงสัยที่มาของคำว่า Smug เนี่ย มันคืออะไรนะ เดี๋ยวอูเมะจะกดให้ดูนะคะ อุ้ยอันนี้ไม่ใช่ ความหมายของ Smug เนี่ย ในมุมมองของอนิเมะเนี่ย จะเป็นแบบนี้ แบบนี้ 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 ส่วนของอูเมะเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ฮิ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  อูเมะไม่ได้อยู่ในสังกัดไหนเลยค่ะ แล้วก็ตัวละครเนี่ย อูเมะเป็นคนทำเองทั้งหมดเลย ต่อไปเป็นการแนะนำการติดตามอูเมะนะคะ มีได้ทั้งเพจ Facebook YouTube Twitter ติดตามเราได้ทั้งสามช่องทางเลยนะคะ จะลงคลิปใน YouTube เป็นหลักนะ สุดท้ายแล้วขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาติดตามอูเมะนะ อูเมะจะพยายามพัฒนาฝีมือการทำคลิป จะพยายามให้มากขึ้นเลย ขอบคุณค่ะ